สวัสดีซูชิราเมริคุ คำถามคุณคิดว่าฉันอยู่ที่ไหน ตอนนี้ฉันใช้ทักษะนินจาแบบดั้งเดิมที่จะผสมผสานเข้ากับกำแพงของคุณยาย มาดูกันว่าเราจะซ่อนได้นาน แค่ไหนกันแน่ <laughs> หาฉันถ้าคุณทำได้ หาฉันถ้าคุณทำได้ ผมอยู่นี่อยู่ข้างหลังคุณดูไม่เห็นฉันคุณไม่เห็นฉันคุณไม่เห็นฉันอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังคุณอยู่นี่คุณอยู่นี่คุณไม่เห็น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 หรอกไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นจริง ฉันทาสีขาวแล้วรวมเข้ากับผนัง มาดูกันว่าฉันจะซ่อนที่นี่ได้นานแค่ไหน อีกไม่นานเราจะได้รู้กัน อีกระทะ
สีขาวน่าอะไรอ่ะ ที่นี่อ่ะ มันเป็นสีขาวอ่ะ
กระมังไปไหน
ห้องน้ำ เราจะแก้กันชัยโย
อาชัยโย ฉันจะอาบน้ำให้เต็มนะ
いいけど、
何だ。
あの山のうちで。いいんだけど、何もかんでも直したりして。ああ、もういい加減だったかと思って。なってるのに、そこをまた。
นั่นอะไรอ่ะ
ฉันได้ยินเสียงอ่ะ
ช้าช้า
という、きれいにして。あの箱からいっぱい出さなきゃ。あの箱、前回だよね。
例は下行ったんだ。
うん。
うん。でも長い時間、ずっといたけど、違和感なくいたから、大したもんだ。
ああ、もういい加減だったかと思ったら、まだじゅうにじまえだった。ママが結構降りてこなかったじゃん。
うん。
そしたら、ネギがいないと思ったらいっぱいなったとか言ってたけど。
え？え？หยุดนะ ทำอะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวเสนอแล้ว ก็ตัวแปลกๆอ่ะนะเอ๊ะ ตัวที่รัก หืม จะทำยังไงอ่ะ
อาโนเอ๋
ฉันผลักคนออกไปเหรอ
คุณเห็นฉันตอนนี้หรือไม่ ไอ้ไอ้ไอ้อย่ามาฉันอย่ามาฉัน น้ำหนักทั้งหมดของฉันอยู่ที่คอของฉันตอนนี้
เดี๋ยวก่อนสักครู่ คุณอยู่ที่นี่ตลอดเวลาเหรอ
うん、そう。
明日戻らない。
ช่วยปิดประตูให้เราหน่อยได้ไหม
明日何？
戻らなくなりましたって。明後日って言ってた昨日。